โอเคฮะกลับมาอีกหนึ่งครั้งกับฟีฟ่าเอ่อ อะไรวะ Season นะ ก็ Ultimate Team ก็เพิ่งเลื่อนชั้นไปไม่แบบไม่แพ้ใคร นะ ก็ โอเคเล่นเลย นะ ทีมเพี้ยอะไรดี
ทีมมึงเอาแบบไหน
เอาอะไรก็ได้
วาซาสไตล์
เอาใหญ่ๆฮะ
บาซ่า
บาซ่า เอาเอาทีมโหดก่อนเลยใช่ไหม
เอาโหดก่อนแล้วมั่นใจที่จะชนะ
อ๋อ จะได้แบบไม่ชิบหายตอนหลังใช่ไหม
เออ
โอเค บาซ่า แต่ว่า Happy Christmas เลย
เออมันเขียนมันมันพูดพูด
เออ เอาคุย แม่งแล้วคริสต์มาสเฮียอะไร กูหนึ่งนาทีโดนยิงแล้วเนี่ย
<laughs> โดนเร็วจังวะ
หนึ่งนานาทีที่หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เอาทำไมต้องให้เชี่ยหลุดไปอีกแล้วโรนันโอ้ยจบแล้วไงมึง สองศูนย์คุย เจ็ดหกนาทีเนี่ย
<laughs> โหลดไม่ติด
ลักกี้ทิชยิงโอ้ยไม่ยิงเฮี้ยมากเลย ตรงตัว เกมมันดีเลยกูจะเล่นยังไง
มีเพลงใหม่อะไรบ้างที่มึงฟังอยู่
Morning Glory
ฮะ
คุย เพลงหลุด กูไม่รู้แต่กูยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย Ronaldo โอ้ยเหี้ยเกือบสามศูนย์ เชีย อุ้ยเกือบสามศูนย์แต่บราโวยังช่วยไว้ได้เกม คุยปีเก้เข้ามั่ว
ไอ้ข่วย ฟีฟ่าโหลดไม่ได้เล่น career mode แม่งเลยสัตว์
เซฟ มึงดูบอลมึงจำไม่ได้
ไม่ในทีมอะว่ามีใครมั่ง
โอ้ย เกือบโดนลูกสามอีกสัตว์
ไม่ได้เรื่องเลย
เอาแล้วเมสซี่หลุด เมสซี่
เอ้ยของกูโกแทบ
เมสซี่คุยติดเซฟคาซิยาส เอาแล้วลักกี้ทิดเปิด
รักคิทิต
มงปัดอีกแล้วไอสัตว์
โอ
มง้ ปัดอีกแล้วไอสัตว์เอ้ย จะเสียบคานอยู่แล้วแม่งยังปัดอีก โอ้ย
อ๋อที่แม่งเอาฮาซานี่ไอตอแกนฮาซานี่หว่า ไอเบอร์สามสอง
ถ้ามึงได้อาซาแล้วมึงเปิดได้คุยหลุด
ฮาซาแล้วทำไมอ่ะ
หลุด เออสกัดได้ไม่งั้นสามศูนย์ game over วิ่งไม่เจอบอลอีก
What's the story morning glory เอ
โอ้โหโง่มากเลยเฮียเอ้ย
๊
โคตรโง่เลยเฮียแม่งไม่เข้าบอลเลย ยืนเฮียมึงยืนให้แม่ง คือแม่งยืนแล้วแม่งให้แม่งวนรอบตัวกูแล้วก็ยิงเข้าไปเลยควย
หนักไปสักเกมไหม
ล้ำล้ำไอสัตว์โอ้โหครึ่งสนามพอดีชิบหาย
รับไอ้สัตว์
เบนเซม่า โอ้ยโดนสี่
เอาสี่ศูนย์แล้วเหรอ
เออ มอร์นิ่งกอรี่โดนสามไอเฮียนี่โดนสี่โซเลส ยิงสักลูกเฮ้ยสัตว์ เมสซี่ เออทีนี้เพิ่งจะได้ครับขอบคุณมาก มึงมายิงลูกแรกในนาทีเก้าสิบตบมือ ทุย แม่งเพิ่งมายิงได้ โอเคเกมที่สองอะนะที่ตะกี้โดนโดนข่มขืนเละเทะสี่หนึ่ง แม่ง เล่นอะไรดีวะ
เล่นอะไรดีเหรอ เล่น <laughs> เรอัลมาดริดเลยกันเมื่อกี้แพ้
เออแต่ถ้ากูโดนมาดริดข่มขืนกูจะไม่เล่นอะไรเงี้ย แม่ง
กัน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
เอาแล้วเบล เบล ไอ้เฮียติดเซฟได้ไงวะ โอ้โหกูไม่อยากเล่นเกมอย่างเงี้ย ได้ เบล ไปแล้ว เบลเปิดเข้ากลางมา Ronaldo หนึ่งศูนย์มงโล่งๆไม่เข้าไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว คอยยังชั่วไม่โดนข่มขืนมานาทีแล้ว หนึ่งศูนย์สิบห้านาที
It's the time to wake up, wake up, eh. What's the story?
เอาแล้วอย่าพึ่งตอนนี้เบนเซม่าหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วแล้วไง ชนเสาไอ้ควยหลุดเดี่ยวชนเสาเปิด Ronaldo คุมเส้นได้ใครไม่รู้มุลเลอร์เปล่า พาวเวอร์ฮาวสวนออก
มือปมมือ
เอาแล้ว Ronaldo เอ้ยเบล เบล วูเวตรอบนึงแล้วก็ยิง สองศูนย์ สุดยอดครบเครื่องจริงๆโหดมาก สองเซ ย้อนหลังมาที่ล็อบเบน
กูจะต้องซื้อ
เชีย เอาล็อบเบนยิงหลุดเดียวออกเว้ยข้ามคานอย่างน่าเสียดายเอาเฮียเตะมุมเฉย
มา
Ronaldo
สเปนนี่มัน
ยิงแม่งชนเสาซ้ำ ไม่ได้จุดโทษ
สเปนเสื้อบอลออเทนติกเยอะสัสสัส
จุดโทษ สามศูนย์อะง่ายๆชิวๆเล่นเรอัลมาดริดนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
ใช้อะ
อ่ะโอเคชนะแม่งออกนะ สามแต้มแรก โอเคฮะเกมที่สามนะที่ตะกี้ชนะ สามศูนย์ ก็อังกฤษแล้ว เล่นอังกฤษทีม ลีก เชลซีดีกว่าเชลซีนะ
เป็นบราซิล
อุดอุดไว้ก่อน ลดบัตรไว้ก่อน มาแล้วอาซา
ฮ่าฮ่าไอเจอหลาดแม่งลื่นเจอกับใครวะ ลืมไปแล้ว
โอ้ยเฮีย
สโต๊ก
ยิงออก
ขับซ้ายหรือขับขวาล่ะ
อังกฤษขับขวาเหมือนไทยอ่ะ ซาร่ายิงหนึ่งศูนย์สุดยอด ยาแก้ปวดบรรเทาตัวร้อนยิงได้ทุย ซัวเรส เฮียเทอร์รี่เล่นเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยเฮีย กูพุ่งไปขวาแล้วทำไมมันยิงไปซ้ายแล้วกูพุ่งไปขวาทำไมมัน กูเริ่มมั่วแล้ว กูปัดไปทางขวาแล้วทำไมมันพุ่งไปซ้ายไอ้เฮีย โอ้ยเฮียเซฟแก เลมี่
เอามึงใส่เอสไนกี้เหรอ
เลมี่ เออ ออสการ์ติดซ้ำเฮียซ้ำไม่ได้อาหลุดไปแล้ว
ยาวปะ
ซนเสาไอ้ควย
ส้นเสา
ซาร่าเปิดออสการ์เตียเอ้ยอาซาเตีย เฮีย โอ้ยโดนยิงสองหนึ่งเลยเฮียไม่ทันเปลี่ยนตัวเลยสัตว์ เฮียเข้าเสียจุดโทษไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยแม่งจ่ายบอลไปนานแล้วกูไปสไลด์โอ้โหโง่เว้ย โอ้โหมันไม่ได้บอลแล้วกูไปเสียบสไลด์โง่ๆ กูพุ่งไปขวามันก็ไม่พุ่ง เออเยี่ยม เกมพี่เฮียเนี่ยกูพุ่งแล้วมันก็ไม่พุ่ง แล้วทำไมกูไม่ได้ฟาวไอ้เฮียหลุดหมดแล้วทั้งทีมเนี่ย ไอ้เฮียแม่งหลุดมาสามคน สี่หนึ่ง ข่วย ข่วย เล่นเฮียกันเลยนักหนาวะ แม่งขึ้นแม่งก็แม่งไม่คิดจะลง